ทุกคนหิมะตกเมื่อคืน ถึงตอนนี้ก็โปรยๆลงมา แต่มีแสงแดดนะ แต่หนาวน่าดู <laughs> หนาวมากทุกคน ดู นะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ถือว่าไม่เยอะนะทุกคนหิมะน่ะ นี่ แต่ก็ได้บรรยากาศหน้าหนาวเนาะ ต้องมีหิมะอะไรประมาณนี้ แต่มันก็คงตกมาอีกจ้ะ ถ่ายให้ดูทุกคน นี่ น่ากินเลยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำสปาเกตตี้ ผัดกะเพราสปาเกตตี้หมูกุ้งเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ
อือฮึ
ตอนนี้ใส่น้ำมันลงไป
ครับ
ก็ พริกกระเทียมจ้ะเป็นพริกแห้งเนาะ
พริกกระเทียม อืมกับกระเทียม
เดี๋ยวผัดให้หอมจ้ะ
ครับผัดให้หอม
หมูสับจ้ะ
หมูสับวันนี้อังยองไม่ได้สับ
วันนี้แม่สับเอง
อือฮึ
โอ้หมูเยอะเลย
โอ้โห แล้วก็มีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยทุกคน
อือฮึ
ซอสหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วขาว อย่างละนิดละหน่อยค่ะ
อือฮึอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ผงปรุงรสนิดหน่อย
ผงชูรส
น้ำตาล
อ่าไหน อ่ะ น้ำตาลทุกคน
เราไม่มีน้ำตาลไอ้ทรายแดงไงก็ใช้น้ำตาลทรายขาว
อือฮึ
โอเค ใส่กุ้งจ้ะ
อือฮึ กุ้ง
เดี๋ยวให้กุ้งพอสุกเดี๋ยวเราจะเอาออกนะทุกคน
ครับ
ผัดไปก่อน
อือฮึ
ให้กุ้งสุกนิดนึง
ครับ
ใกล้สุกโอ้โหให้อาหยองชิมมาเนี่ย
อือฮึ
อาหยองบอกว่าไม่เผ็ดมากใช่ไหม
ไม่เผ็ดครับ
ใส่พริกแห้ง
อือฮึ
กลัวนมกินไม่ได้
อือฮึ
น่ากินเนาะทุกคน
ครับ
ขอกุ้งขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวมันต้องผัดกับสปาเกตตี้อีกเดี๋ยวกุ้งสุกมากไม่อร่อย
อ๋อเข้าใจเลยเข้าใจแม่ทำแบบนี้
โอเค จ้าสปาเกตตีที่เราต้มเนาะ ชุบ เยอะไปไหม
อะไรเยอะไป
อันยองบอกไม่เยอะหรอก
อืมอืมเพราะว่าผมชอบเส้น
ชอบเส้นเนาะ
อือฮึ
แต่วันนี้หมูก็เยอะ
ครับ ทุกอย่างเยอะ
ทุกคนน่ากินเนาะ
น่ากินอีหลีไม่ต้องพูดเดี๋ยวต้องพูด
ไม่ต้องพูดแต่ต้องพูดเนาะหยองเอ้ยคืออะไรลูก
อือฮึ ดูน่ากินอีหลีมันเหมือนอาหารไทยอาหารฝรั่ง เสมอกัน
ผสมกัน
ผสมกัน อย่างนี้
โอ้โหน่ากินมาก
น่ากินเลย
น่ากินมากเลย โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราใส่กะเพราลงไปนะทุกคน
เผา ผมคิดว่าต้องใส่หมอ
เออ
ใช่ไหมแม่ต้องใส่หมอ
ฮะ ใส่หม้อ
ครับตอนนี้
ยังไงอะ
อันนี้ต้องคุกแกก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
เพราะว่ามันเต็ม
ใส่ให้หมด
ครับ
โอ้โหน่ากิน
อือฮึน่ากินเลย
น่ากินเลยทุกคน เดี๋ยวเราใส่กุ้งลงไปนะ ใส่กุ้งลงไป
อีเอเอาอันนี้ออกก่อน
นะ เปิดกุ้ง
ครับ
เปิดกุ้ง
น่ากิน
โอ้เสร็จแล้วทุกคน สปาเกตตี้เอาผัดกะเพราสปาเกตตี้หมูกุ้งจ้าโอ้โหเป็นตาแซ่บจ้าดูทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเลยจ้าทุกคนจ้า โห ตาแซ่บนะ ทุกคนน่ากินบ่
น่ากินอีหลีเด้อ
ผัดสปาเกตตี้กะเพรา
แม่ชอบจัดสวยๆ
จัดมันสวยอะนะ
อันนี้กินเยอะได้
กินเยอะได้
มันอร่อยดี
เหรอ
ทุกวันอร่อยดีแต่ว่า ปากหวานใช่ไหม
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ไม่ใช่ นั่นครับ อันนี้ของผม แบบนี้ได้
เดี๋ยวเติมกุ้งให้หยองอีกตัวนึง ได้3ตัว
เอามาเอามา
Ist das hier Salat?
จริงๆเอามาเทที่นี่ก็ได้นะหยอง แม่ก็โง่ไง ขอโทษที โอ้ยก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคน บ่ปรุงรสเพราะว่าจะกินแบบนี้จ้า <laughs> บ่ปรุงรสเนาะ
I'm
ความสุขเนาะ
Service.
วาง เลย
Little dance show.
Nej, nej, tack.
วางครับทุกวาง
อันนี้ของผม
ต้องเปลี่ยนจานนะคะ
นี่ของผม
เหรอ
Imorgon då.
ทักทายกันได้จ้ากินข้าวแลงจ้า
สวัสดีครับทุกคนบากยองมาอีกแล้ว
สวัสดีสุภุสกอนสบายไหมครับสบายดีมาเคียบมาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
อืม
Baksida.
วันนี้กินสปาเกตตี้ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราสปาเกตตี้หมูกุ้ง
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราผัดกะเพรา
สปา
หมูสปาเกตตี้หมูกุ้ง
เออ กินเลยจ้า
กินเลยอร่อยสุด
กินน้ำกันจ้าทุกคน
Ska jag ta spagetti först eller?
เดี๋ยว
Oh, han går all in.
Now it's 50-50 ฝรั่งไทย
ใช่
Yes.
อันนี้เป็น อันนี้จ้ะก๋วยเตี๋ยวหมู
Mhm.
เผ็ดบ่
Vad fett.
อืม เบาเผ็ดเลย แต่ว่าดีครับ อืม
อร่อยดี
อร่อยมาก
Okay, clear. Oh, อร่อยมาก
หรือแม่กินอะไร
หืม
หรือแม่กินอะไร
แม่กินทุกอย่างเลยก๋วยเตี๋ยวแม่ก็กิน
Today first time I have ก๋วยเตี๋ยว in lunchbox.
อืม
Very good.
อืม
อร่อยทุกอย่าง
And today, my friend at work,
Gud vad starkt.
what you have?
Ja,
<laughs>
อืม
alltså. Du vet att man äter för mycket utan att dricka vatten.
You know when I come in bed in that plate for eating in. <laughs>
Mm, så.
นี่จ้ะ
Nej, nej, det är ont här typ.
Ja.
Kan man inte få ner den tror
Go.
อืม
อืม อืม โอ้อร่อยมาก กุ้ง
ให้หยองเป็นคนชิมนะทุกคน
อือหือ
หยองว่าอร่อยแล้วก็โอเคเลย อืม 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 แกงเขา
What you say?
หมูแดงนะ
I do this one.
อืม
Den här också.
Nej, bara det. <laughs>
Vad heter konkurrense?
อืม
Vad heter konkurrense?
การแข่งขัน
โรงแรมมีการแข่งขัน คริสต์มาส จะมี 12
12อะไรอ่ะ
Konkurranse วันที่หนึ่ง
อืม
โรงเรียนจะมีคำถาม
คำถาม อืม
แล้วก็ทุกคนทายัก ตอบ
อืม
แล้วก็ etter dag ferdig mamma
อืม
โรงเรียนจะเอาชื่อทำแบบนี้เอาชื่อ
จับเหรออืมจับฉลาก
ครับ แล้วก็ vi får gave.
เหรอใครจะชนะ
Får gave.
อืม
Sist dag mamma nummer 12.
อืม
Da det får stor gave. Da det er stor gave.
เหรออืม เพิ่นมีการแข่งขันตอบคำถาม
อือฮึ
อืม
วันนี้วันที่สอง
อเล็กทำไปแล้วเหรอ
อือฮึ
อ๋อ
เมื่อวานแต่ว่าผมไม่ชนะ
เมื่อวานไม่ชนะ
แต่ว่า อืมแต่ว่าผมตอบ
อืม ตอบไปแล้วไม่ไม่ ไม่ชนะ
อืม
อืม
ไม่ได้เอาชื่อผม
อืมเขาเลยไม่ได้เอาชื่อให้จับใช่ไหมอืมคนไหนคนไหนที่ตอบชนะแล้วก็จะมีรายชื่อแล้วก็ จับใช่ไหมอืมโอเค
อือฮึ แล้วก็วันนี้วันที่สอง
วันนี้ตอบไปแล้วเหรอชนะหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้
ต้องดูพรุ่งนี้เหรอ
อือฮึ
อืมโอเค กินทุกอย่างจ้ะทุกคนทักทายกันเด้อ
อู้แม่กินอะไร ก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ปรุง อยากกินซุปร้อนๆไง
กุ้งไม่ใช่เออใช่แต่ว่า
อืม
นี่เป็น ผัดกะเพราสปาเกตตี้หมูกุ้ง
อืม อร่อย
อือฮึอร่อยมาก
Såg ut som det var jättegott.
อร่อยอ่ะ
ชิมกุ้งไหม
อืม
สุดยอด
อร่อยเนาะ
อือฮึอร่อยมาก
อันยอง
อือฮึ อร่อยใช่ไหม
อืม
Bra. Det är bra det. Det är bra. Meddela mamma.
อร่อยมาก
อือฮึ อร่อย
เหลือหนึ่งจานทุกคน เดี๋ยวพอดีละ นี่เห็นไหม อะไรอยู่ตรงนี้
Welcome to Baksida Falang to Hoka.
อือฮึ อือฮึ
I do krapao, spaghetti, หมูกุ้ง
กุ้ง
ผัดกะเพรา
พูดเสียงดังสิ กลัวผิดจะสิ
Eh?
อือฮะ โอ้โหเหลือแค่นี้เอาไปให้หมดนะ
Yes.
กุ้งทั้งสี่ตัว
Yes. <laughs>
ทำให้มันสวยๆหน่อยเถอะ
Yeah. Look, a lot of krapao here, Mama. In the bottom, you see?
โอ้แซ่บดี
Cannot.
แฮนเลยแฮนเลย
Yes, maybe. <laughs>
อันยองยังอยู่
I think it was so much first, but it was not so much.
ก็ต้มสปาเกตตี้อีกสิ Du må og koke mer spagetti.
Nej, this is Roy. Roy. <laughs> Enough, I mean. This is a Roy. <laughs> Yeah, it's a Roy too.
จ้าทุกคนก็ มื้อนี้มื้อง่ายๆเนาะจ้ะสปาเกตตีผัดกะเพราสปาเกตตีหมูกุ้งเนาะจ้ะก็เป็นเมนูที่อร่อยคือกันนะจ้ะทุกคนจ้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำ บายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Det är lite Sangis here.
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Bye bye.